สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนิยายรักโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เรื่องวิวาห์บำบัดรักตอนที่ 3 เกวลีนยกมือปัดตัวอะไรสักอย่างที่ยุ่มย่ามอยู่บนใบหน้า รบกวนการนอนอันแสนสุข ก่อนจะปรือตาตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องตกใจสะดุ้งโหยง เมื่อสบสายตาคมของคนที่นอนตะแคงข้าง จ้องมองเธออยู่แล้ว คุณ ผมหิวข้าว ชายหนุ่มนอนมองหล่อนอยู่นานแล้ว ไม่มองเปล่า ยังแกล้งเขี่ยแก้ม เขี่ยจมูกเล่น จนกระทั่งหญิงสาวยกมือปัดอย่างไม่รู้ตัว อนาวินจึงบอกไปแบบนั้นเพื่อแก้เขิน ที่ถูกจับได้ว่าแอบมองหล่อนอยู่ เขาไม่ได้คิดพิศวาสยายบองนี่หรอก แค่อยากสำรวจดูว่าหล่อนยังจะมีอะไรดีอีกบ้าง ฮึหาแทบไม่เจอ ก็แค่ริมฝีปากอิ่มเต็ม นั่นก็ดูเซ็กซี่ไปอีกแบบ แต่ไม่รู้ว่านุ่มหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ คงหาความหวานไม่เจอ ปากเก่งเถียงคำไม่ตกฟากแบบนั้น ยายเกลเอ้ย คำทักทายแรกของวันจากสามีสุดแสนน่ารัก น่าปลื้มซะไม่มีอ่ะ ขอเวลาแป๊บเดียวค่ะ เกวลีนรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำ หล่อนไปยืนสำรวจตัวเองหน้ากระจกใสบานใหญ่ในห้องน้ำ เผลอนอนน้ำลายยืดหรือเปล่าวะ คงไม่มั้ง ไม่อย่างนั้น คนปากเสียคงหาเรื่องด่าไปแล้วล่ะ อนาวินตามมาหลังจากนั้นไม่นาน ขนาดอยู่ในชุดกางเกงยีน เสื้อยืดคลุมทับด้วยเสื้อเชิ้ตเนื้อดีแขนยาว พับแขนขึ้นมาง่ายๆ ยังดูดี ดูหล่อมากลากไส้กันเลยทีเดียว พอดีกับที่เกวลินก็เสิร์ฟอาหารร้อนๆให้กับเขาได้พอดี คงจะหิวจริงๆ หรือไม่เขาก็ติดเสน่ห์ปลายจวักของหล่อนเข้าให้แล้ว นั่งเคี้ยวตุ้ยๆเชียว ถ้าไม่ถูกใจคงโวยวายไปแล้ว คำชมนะเหรอ รอลิงออกลูกเป็นเต่าคงจะง่ายสักกว่า หญิงสาวชงกาแฟให้เขาตามสูตรเป๊ะ ก็มันจำยากตรงไหน กาแฟ2ช้อนกับน้ำร้อนแค่นั้น เกวลีนปลื้มอกปลื้มใจ ยืนยิ้มกริ่มอยู่คนเดียว ไม่บ่น อย่างน้อยการบ้านการเรือนฉันก็ใช้ได้หรอกนะ ส่วนเรื่องไม่มีเสน่ห์เร้าใจก็ช่วยไม่ได้ พ่อเจ้าประคุณอยากมาตรฐานสูงส่งเอง หรือไม่ก็คงตายด้านไปแล้ว หล่อนทำหน้าที่เต็มที่แล้ว หญิงสาวคิดเพลินๆ จู่ๆก็ต้องหุบยิ้มฉับ เมื่อได้ยินเสียงคุณสามีพูดขึ้น คุณติดหนี้ผม คนช่างจดช่างจำบอก เจือความไม่พอใจนิดๆ ฮะ ฉันเนี่ยนะ โอ้ แม่เจ้า เพิ่งจะมาได้2คืน หล่อนไปเผลอเป็นหนี้เขาตอนไหนกันวุ้ย เมื่อคืนคุณยังไม่ได้นวดหลังให้ผม อนาวินรีบเฉลย ขืนรอหล่อนให้ระลึกได้เอง คงไม่ต้องออกไปทำงานกันละ คือเมื่อคืนฉันยังจำไม่ได้เลยคุณ เกวลีนยอมรับหน้าตาเจียมเจียมจำได้แต่ว่าเธอหลับสบายมาก ผ่อนคลายสุดๆ แง่ล่ะ หลับปุ๋ยขนาดนั้น ก็ฉันง่วง แล้วก็เหนื่อยมากด้วย มันก็มีเผลอหลับกันบ้างสิคุณ ไม่รู้ล่ะ ถ้าคืนนี้คุณนวดไม่ได้ ผมจะนาบแทน ชายหนุ่มงอนิ้วชี้เคาะหน้าผากเรียกสติคนที่ยืนหน้าเหวอ ก่อนจะเดินผิวปากออกไปอย่างอารมณ์ดี ฮึจะหาเรื่องนาบฉันละสิ ชี้ชี้คนบ้าบ้า เกวลีนยิ้มแก้มแทบแตก ทั้งเขินทั้งดีใจอะอย่างน้อย ฉันก็มีเสน่ห์พอที่จะทำให้คนมาตรฐานสูงอยากนาบแหละ วิ ปะโทเริ่มจะทนเสน่ห์หญิงของฉันไม่ไหวแล้วสิ คอยดูนะ แม่จะปั่นให้โงหัวไม่ขึ้นเชียว แต่อย่าหวังว่าจะได้นาบฉันเร็วๆนี้เด็ดขาด หญิงสาวคิดเข้าข้างตัวเองผุดๆ หลังเก็บจานชามล้างเรียบร้อย วันนี้หญิงสาวตั้งใจจะเดินลงมากระชับมิตรกับเจ้าสำลีให้เป็นเรื่องเป็นราว อย่างน้อย มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่จะอยู่เป็นเพื่อนหล่อนตอนกลางวันแบบนี้ ฮ่องฮ่องเสียงเจ้าสำลีหมาสีดำสนิท ขนเป็นมันเลื่อม ตัวใหญ่ยักษ์ โดยเฉพาะปากใหญ่ๆ ถ้าได้งับน่องใคร คงจะสยดสยองน่าดูเชียวล่ะ มันเดินไปเดินมาในกรงใหญ่ เมื่อเห็นเกวลินหญิงสาวเจ้านายคนใหม่ หล่อนกำลังหยิบขนมแท่งใหญ่ที่วางอยู่ข้างกรงส่งให้ ติดสินบน มันกระดิกหางดีใจยกใหญ่ แหมเจ้าสำลี อารมณ์ดีขึ้นมาเชียวนะ อยากออกมาข้างนอกหรือเปล่า เกวลินเริ่มตีซี้กับเจ้าสำลีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ไม่กล้าปล่อยมันออกจากกรง หล่อนชั่งใจอยู่นาน ในที่สุดคนรักอิสระอย่างหล่อนก็ปล่อยเจ้าหมายักษ์ออกมาด้วยความเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมโลก หญิงสาวนั่งเล่นกับมันอีกพักใหญ่ ก่อนจะขึ้นมาดูแลความเรียบร้อยบนบ้าน และเตรียมอาหารกลางวัน วันนี้หล่อนทำงานบ้านเสร็จเร็ว ไม่หนักหนาเหมือนวันแรก ส่วนเจ้าสำลีนั่นเหรอนอนรออยู่ที่บันไดไม่ห่าง ฮึ เสร็จฉันละเจ้ายักษ์ หญิงสาวกระหยิ่มใจที่สยบเจ้าหมายักษ์ได้ แบบนี้มีหรือเจ้านายแกจะไม่ยอมสยบให้ฉันบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่าเกวลินเห็นสละในตู้เย็นเก็บอยู่ในถุงมิดชิด แต่เปลือกเริ่มแห้งแล้ว ทำสละลอยแก้วดีกว่า กลางวันที่นี่ค่อนข้างร้อน เอาไว้กินกับน้ำแข็งคงจะชื่นใจดี คิดได้ดังนั้นหญิงสาวจึงลงมือจัดการกับวัตถุดิบตรงหน้าอย่างขมักเขม้น เสียบหูฟัง ฟังเพลงโปรดจากสมาร์ทโฟนราคาแพง เป็นสิ่งเดียวที่หล่อนยอมลงทุนซื้อในราคาที่สูง ไม่ใช่เห่อแบรนด์ แต่เพื่อการใช้งานทรงประสิทธิภาพล้วนๆ จึงไม่ได้ยินเสียงรถยนต์เข้ามาจอด ทำอะไรน่ะ ผู้ชายตัวโตยืนพูดอยู่ข้างหลังทำเอาหญิงสาวสะดุ้งโหยงเมื่อเผลอตัวถอยไปชนเข้ากับกำแพงมนุษย์อย่างจัง คุณเข้ามาเงียบๆอย่ากับ เกวลีนยั้งปากไว้ได้ทัน หล่อนไม่ควรพูดจาอะไรที่ทำให้ตัวเองห่างไกลจากคำว่าภรรยาที่แสนดี ว่าไงล่ะกำลังทำอะไร สละลอยแก้วค่ะ เสร็จพอดี แล้วเนี่ย คุณกลับมากินข้าวเหรอ อยากกินอะไรล่ะคะ ราดหน้าทำเป็นหรือเปล่า อนาวินรู้ว่าหล่อนต้องทำได้ แค่ถามไป เพราะความหงุดหงิด ทำไมต้องอยากจะกลับแต่บ้านด้วยวะ วันนี้เขายกนาฬิกาขึ้นดูเป็นร้อยๆรอบแล้วละมั้ง อยากจะให้เที่ยงเร็วๆ สงสัยยายนี่แอบใส่อะไรให้เขากินแน่ๆ เขาถึงได้เริ่มติดรสมือหล่อนแค่ไม่กี่มื้อเอง โธ่ ขอยากกว่านี้ได้ปะ หลับตาทำยังได้ ก็เอาสิ อนาวินว่าแล้วถอยกลับไปยืนกอดอก พิงกรอบประตูครัว ทอดสายตามองอย่างสบายอารมณ์ รอชมการหลับตาทำอาหารของแม่คนอวดเก่ง เฮ้ย นี่คุณแยกไม่ออกเหรือว่าพูดจริงหรือพูดเล่น ฉันจะไปทำอย่างนั้นเพื่อ คิดสิคิด หญิงสาวว่าพลางใช้นิ้วชี้จิ้มจิ้มข้างขมับของตัวเองประกอบคำพูด ไม่รู้สิ ฉันไม่นึกว่าเธอจะชอบพูดพล่อยๆ เอาแล้วไงอิตาบ้า ปากหาเรื่องอีกจนได้ ฉันว่าคุณไปนั่งรอข้างนอกดีกว่าค่ะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนจากเส้นหมี่ราดหน้า เป็นราดหน้าคุณเข้าให้ เกวลินฉุนจัด ทำไม ทนฟังความจริงไม่ได้หรือไง หรือจะต้องให้ผมประดิษฐ์คำพูดหวานๆ แต่ไม่ดีกว่าผมเบื่อแล้ว เมื่อก่อนตอนจะพาสาวๆขึ้นเตียง ก็ต้องจำใจพูดหวานๆเลี่ยนๆ ให้พวกหล่อนสะดิดสะดิ้งใส่มันถึงจะได้อารมณ์ แต่กับเธอ เฮ้อ อนาวินส่ายหน้าอย่างเหนื่อยหน่าย อย่างฉันมันทำไมฮะ เกวลีนโมโหจี๊ดขึ้นสมอง อย่างนี้มันหยามกันชัดๆ ทำยังไงก็ไม่มีอารมณ์ ไอ้ หญิงสาวโกรธจัดที่โดนปรามาสหนัก ไม่เอาน่า ผมพยายามจะสร้างอารมณ์กับคุณอยู่นะ ภารกิจทำลูกของเราจะได้สำเร็จลุล่วงเสียที ถึงแม้ว่าความหวังมันจะริบหรี่ แต่ถ้าเราร่วมมือกัน มันคงจะต้องสำเร็จสักวันละนะคุณให้ความร่วมมือกับผมหน่อย ช่วยทำตัวให้มันเซ็กซี่เร้าใจกว่านี้หน่อย เกวลีนหายใจฟึดฟาดโกรธจัด กำหมัดแน่น หล่อนต้องข่มใจอย่างหนัก อย่าโกงอย่ากินมาเลย ปากเสียนัก หญิงสาวโยนถุงใส่ผักคะน้าที่เพิ่งจะหยิบออกจากตู้เย็นลงบนโต๊ะอย่างโกรธๆทำเอาเองแล้วกัน ขืนให้ทนยืนอยู่ตรงนี้ต่ออีกแม้อีกวินาทีเดียวคงได้ต่อยผู้ชายคนนี้ปากแตกแน่ๆ หล่อนเดินลงส้นหนักๆเข้ามาหาเจ้าสำลี ชวนมันไปวิ่งรอบสนามหน้าบ้าน วิ่งวิ่งเพื่อระบายความโกรธ โชคดีที่วันนี้ไม่มีแดด อากาศขมุกขมัว แต่ก็นะ นี่มันจะเที่ยงอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงชื่อเกวลีนคงทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน สำลีเร็วๆ นั่นแหละเก่งมาก เกวลีนวิ่งไปคุยกับเจ้าสำลีไป เสียงโหวกเวกโบกไม้โบกมือ เอาเข้าจริง เจ้าสำลีต้องหยุดรอคนตัวเล็กเป็นระยะระยะ อนาวินยืนมองหญิงสาวกับหมาตัวใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้นออกวิ่งโดยไม่คิดห้ามปราม คิดอย่างขำๆหล่อนบ้าดีเดือดจริงๆว่ะ จนกระทั่งหญิงสาวกลับมานั่งหายใจหมดเรี่ยวแรงที่บันไดบ้านข้างๆกันนั้น ความโกรธเปลี่ยนเป็นเหนื่อย อย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่ได้อยากชกปากใครแล้ว เจ้าสำลีนอนหอบปากบานลิ้นห้อยเหมือนกัน ชายหนุ่มมองแล้วได้แต่อมยิ้ม ผู้หญิงบ้ากว่านี้มีอีกไหมวะ ยายนี่ถ้าจะเพี้ยนหนัก อะ เช็ดหน้าเช็ดตาซะ อนาวินพูดเสียงอ่อนลงมาก แกะห่อผ้าเย็นส่งให้ นึกว่าหล่อนจะสะบัดสะบิ้งไม่ยอมรับ แต่ผิดคาด เกวลินรับไปเช็ดหน้าเช็ดตา เสร็จแล้วก็ล้วงมือเข้าไปเช็ดเสื้อยืดตั้งอกตั้งใจเช็ด ต่อหน้าต่อตาเขาซะอย่างนั้น นี่คุณ ผมยังอยู่ตรงนี้นะ ชายหนุ่มเอ็ดเสียงเขียว แล้วไง หญิงสาวเหนื่อยจนคิดอะไรไม่ออก ไม่อยากสนใจเขาแล้วด้วย ล้วงเข้าไปได้ไม่อายบ้างหรือไง ผมเป็นผู้ชายนะ นั่งหัวโด่อยู่ตรงนี้ หัดเกรงใจกันบ้าง อาย หญิงสาวทำหน้างง แล้วก็เข้าใจทันทีที่มองเห็นสายตาหื่นๆที่เขามองมาที่หน้าอกบิ๊กบึ้มของหล่อน เฮ้ย นี่คุณไหนว่าไม่มีอารมณ์ไง หญิงสาวที่ต่อมความอายทำงานช้าไปหน่อย ยกสองมือขึ้นไขว้กลางก้านหน้าอกของตัวเอง พอเหงื่อออกจนเปียกชุ่มก็ทำให้เสื้อยืดเนื้อนิ่มแนบไปกับก้อนเนื้อ เห็นเป็นลูกกลมๆสองลูก เบียดกันอย่างชัดเจนแทบจะไม่มีช่องว่าง ใครว่าฉันมีอารมณ์รำคาญนะไม่ว่า ไปเปลี่ยนเสื้อไป ชายหนุ่มทำเป็นไล่กลบเกลื่อน เกวลีลุกขึ้น รีบเดินเข้าห้องไม่ต้องรอให้ไล่ซ้ำ หล่อนเข้ามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ค่อยรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย หญิงสาวเลือกใส่เสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงขาสั้นสบายๆ ปล่อยผมที่เพิ่งสระให้มันแห้งเองตามธรรมชาติ ไม่มีแก่ใจมานั่งเป่าผมอยู่หรอก หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เพราะหล่อนหายเข้ามาเกือบชั่วโมง จึงคิดว่านายเถื่อนนั่นคงกลับเข้าไร่ไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ คนอู้งานนอนเหยียดยาวอยู่บนโซฟา ดูเหมือนจะหลับสนิทด้วย เกวลินเข้ามาดูในครัวทุกอย่างยังเหมือนเดิม แสดงว่าเขาก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน นี่ก็เกือบจะบ่ายสองแล้ว สงสัยหิวเป็นลมไปแล้ว ดีสมน้ำหน้า อยากปากเสียดีนัก หญิงสาวใช้เวลาไม่นานเส้นหมี่ราดหน้าแสนอร่อยก็พร้อมเสิร์ฟ ว้าย โอ๊ย คุณตกใจหมด เกวลีนหัวใจจะวาย คนที่นอนหลับสนิทเข้ามายืนอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขวัญอ่อนจริงนะเกล ก็คุณชอบเข้ามาเงียบๆ ยิ่งอยู่กลางป่ากลางดงแบบนี้ฉันก็ตกใจนะสิ อ้อ ที่แท้กลัวผี ใครว่าฉันกลัวไม่กลัว ส่ายหน้าดิกๆ ฮ่าฮ่าคุณนี่มันแถไปได้เรื่อยจริงๆ อนาวินหยิบราดหน้าจานใหญ่ออกไปนั่งกินเฉยเลยสงสัยจะหิวจัดถึงไม่ได้ไปรอรับบริการอย่างเคย คุณเอาอีกปะ เกวลีนเห็นเขากินใกล้จะหมดจานจึงรีบถาม เอา ฉันนึกอยู่แล้วเชียวว่าคุณกินจานเดียวไม่อิ่มหรอกหญิงสาวลุกขึ้นไปตักราดหน้าให้เขาและกลับไปตักสละลอยแก้วพร้อมถ้วยใส่น้ำแข็งแยกมาต่างหากทั้งหมดนำมาตั้งวางไว้ให้พร้อมทีเดียวเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องเรียกหาอยู่ดีเรียนจบอะไรมาเป็นครั้งแรกที่ชายหนุ่มอยากรู้เรื่องส่วนตัวของผู้หญิง คหกรรม คุณนี่นะจบคหกรรมถามจริงใครเข้าฝันให้คุณเรียนดูยังไงก็ขัดกับบุคลิกห้าวๆของหล่อนถ้าบอกว่าเรียนวิศวะจะไม่แปลกใจเลย ทำไมคุณวินฉันเรียนคหกรรมมันแปลกตรงไหน หญิงสาวชักเริ่มหงุดหงิดอีกแล้วที่เขาทำเหมือนสิ่งที่หล่อนเรียนนั้นขัดแย้งกับตัวเองอย่างหนักก็ส่วนมากคนที่เขาชอบทางเนี้ยมักจะเรียบร้อยแล้วฉันไม่เรียบร้อยตรงไหนทุกตรง ตอบแบบไม่เสียเวลาคิด นี่คุณอยากเจ็บตัวให้ได้เลยใช่ไหม มีรอบเดือนเหรอฮะฮะเกวลินตกใจไม่คิดว่าเขาจะถามอะไรทะลุกลางปล้องแบบนี้หงุดหงิดง่ายจัง เรื่องของฉัน อย่าเพิ่งโมโหสิผมไม่ได้ว่าคุณสักหน่อยแล้วเรื่องที่คนจะเรียบร้อยหรือกระโดกกระเดกก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาตัดสินว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนเลวมันแค่เป็นบุคลิกส่วนตัวของใครของมันขอแค่รู้จักกาลเทศะและจิตใจดีก็พออนาวินอธิบายยืดยาวเป็นครั้งแรก วันนี้คุณพูดได้น่าฟังที่สุดตั้งแต่เราเจอกันเลยนะเนี่ย หญิงสาวยิ้มแป้นคุณขับรถเป็นหรือเปล่า เป็นสิสบายมากถ้างั้นบ่ายนี้ขับรถให้ผมหน่อยผมต้องไปที่ตัวจังหวัดมีของต้องซื้ออ๋อ นี่คือบทสรุปของคำพูดดีๆเมื่อกี้สินะ หญิงสาวเพิ่งจะรู้ตัวว่าโดนหลอกใช้อีกแล้ว แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าจะขับได้หรือเปล่าแค่พูดส่งเดชไม่ต้องก็ได้นะ ไม่เป็นไรฉันพูดคำไหนคำนั้น ช่วงบ่ายแก่ๆบนท้องถนนที่ร้อนระอุหญิงสาวผิวขาวนวลเนียนพวงแก้มสีชมพูแดงปลั่งเรือนร่างที่บอบบางหน้าทนุถนอมของหล่อนกลับนั่งอยู่หลังพวงมาลัยกำลังตั้งใจบังคับรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อให้มุ่งตรงไปสู่จุดหมายคือห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่สุดในตัวจังหวัดซึ่งห่างจากไร่อนาวินราวๆ150 กิโลเมตรขับดีๆสิคุณมือเท้าหนักอย่างกับคนใช้แรงงานเสียงของผู้ชายรูปร่างกำยำล่ำสันที่กำลังเอนนอนกอดอกอยู่เบาะข้างๆบ่นออกมาเป็นระยะถ้าหล่อนเผลอขับรถตกหลุมแค่เล็กน้อยพ่อเจ้าประคุณก็ยังรู้สึกตัวบ่นออกมาทั้งที่ยังหลับตาช่างเป็นสุภาพบุรุษดีแท้ ชิ เงียบไปเลยคุณ ฉันต้องการสมาธิในการขับรถ เรื่องเยอะ อนาวินบ่นงึมงำ ใครกันแน่ที่เรื่องเยอะ เกวลีนบ่นกลับเหมือนกัน แต่สายตาก็ยังมองไปเบื้องหน้าอย่างระมัดระวัง ที่จริงมันก็สนุกดีที่ได้มาขับรถทางยาวๆ ถนนโล่งการจราจรไม่แออัดเหมือนในกรุงเทพ แต่ก็ประมาทไม่ได้ ถ้าพลาดพลั้งอาจถึงตายได้ เพราะคนขับขี่ส่วนใหญ่ต่างก็คิดว่าถนนโล่งเหยียบกันเต็มที่ หากเกิดอุบัติเหตุมันย่อมรุนแรง และเสียหายมากกว่าการเฉี่ยวชนกันในเมืองหลวง ราวๆชั่วโมงเศษเกวลินก็สามารถนำรถมาจอดที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าชื่อดังได้อย่างปลอดภัย คุณถึงแล้ว หันไปสะกิดปลุกคนข้างๆ ทำไมเพิ่งมาปลุก อ้าว หญิงสาวหน้าเหวอ อีตานี่มันใช่ความผิดของฉันไหม ถามจริง ชายหนุ่มเดินลิ่วๆนำเข้าไปข้างใน ไม่ได้สนใจเลยว่าหญิงสาวขาสั้นกว่าจะตามทันหรือเปล่า หล่อนไม่มีเวลาชื่นชมสินค้ารายทางนอกจากจ้องแผ่นหลังกว้างไม่ให้คลาดสายตา ในที่สุดก็ต้องสะดุดกึกที่แผนกชั้นในชาย อนาวินชี้สั่งกางเกงในแบรนด์ดัง คงจะแพงสุดของห้างนี้แล้วละมั้ง เขาสั่งมา1โหล สีขาวล้วน ก่อนจะส่งการ์ดให้พนักงานไปจัดการ เกวลินยืนคอยกวาดตามองไปรอบๆ นึกไม่ออกว่ามีอะไรจะต้องซื้อ คุณใจลอยไปถึงไหน ไป ชายหนุ่มคว้ามือเล็กๆให้เดินตาม เหมือนจะลากซะมากกว่าไม่รู้จะรีบไปไหนหนักหนา ไปไหนต่อคะ กลับบ้าน ฮะ กลับบ้าน เกวลีนไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง เขาให้หล่อนขับรถมา150กิโลเมตร เพื่อมาซื้อกางเกงในแล้วก็กลับเนี่ยนะ นี่เขาต้องบ้าไปแล้ว ทำไม คุณจะเอาอะไรอีก ถามกลับหน้ายุ่งๆ เปล่า แต่ว่าคุณตั้งใจมาซื้อแค่นี้จริงๆหรือคะ อะไรยังไงเนี่ย แกล้งกันชัดๆ ของแค่นี้สั่งออนไลน์ก็ได้ปะ เขารับคำง่ายๆเหมือนไม่เห็นเป็นเรื่องแปลก หญิงสาวยอมให้เขาจูงกลับไปที่รถอย่างปลงๆ แต่ก็อดที่จะต่อว่าเขาไม่ได้ นี่คุณรู้จักรักโลกรักสิ่งแวดล้อมมั่งปะเนี่ย ถือว่ามีเงินจะใช้ยังไงก็ได้ เชอะ คอยดูเถอะ ถ้าถึงวันที่ธรรมชาติลงโทษ ต่อให้มีเงินก็ช่วยอะไรไม่ได้ อนาวินชะงักหันหน้ามาขมวดคิ้วใส่ ฉันหมายถึงคุณเผาผลาญน้ำมันขับรถมาตั้ง150กิโล ปล่อยมลพิษทางท่อไอเสีย ทั้งหมดเนี่ยเพื่อซื้อกางเกงในอย่างเดียว มันสมควรไหม เกวลินได้ทีอบรมสั่งสอนพ่อมหาเศรษฐีเสียยกใหญ่ ก็จริง งั้นคุณทำพวกเบเกอรี่เป็นหรือเปล่า มือชนนี้แล้วไม่น่าถาม ถึงแม้จะงงว่าเขาเปลี่ยนเรื่องไปไกล แต่ก็อดที่จะอวดตัวไม่ได้ ตกลงคุณทำเป็นหรือเปล่า ถามย้ำเพื่อความแน่ใจ เป็นค่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วย มั่นอกมั่นใจมากค่ะ ขอบอก หุหุงั้นกลับไปซื้ออุปกรณ์กัน ชายหนุ่มเปิดประตูรถ โยนถุงใส่กางเกงในของเขาเข้าไปเก็บ แล้วหันมาจูงมือหญิงสาวกลับเข้าไปในห้างใหม่ คุณ ฉันเดินเองได้ เกวลีนพยายามดึงมือออก มาเถอะนาปล่อยให้คุณเดินเอง ก็มัวชักช้าน่ารำคาญ เดี๋ยวคุณ แต่ที่ไร่ไม่มีเตาอบนะ อนาวินไม่ตอบ แต่พาหญิงสาวแวะเข้าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ชี้สั่งเตาอบที่แพงที่สุดก่อนหันมาถาม แบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า เล็กๆก็ได้คุณ แต่เขาไม่สนใจจะเปลี่ยน จากนั้นก็ให้หล่อนเลือกว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรอีก ใช้เครื่องตีเครื่องผสม หรือของที่ต้องการใช้มาให้ครบ ก่อนจะไปเลือกดูอาหารและวัตถุดิบต่างๆจนครบ แบบนี้คุ้มค่าที่ขับรถมาหรือยัง เขาถามขณะมองข้าวของที่ซื้อมาจนเต็มท้ายรถ ฉันว่าค่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นซื้อเขากิน คงกินไปได้ทั้งชาติละมั้ง นักอนุรักษ์ชักเริ่มเสียดายเงินแทน ไม่เป็นไร ซื้อกินไม่ค่อยถูกใจ อ้าว แล้วถ้าฉันทำไม่ถูกใจคุณล่ะ นั่นเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็ชดใช้ให้ผม ไม่ต้องกลัวนะ ผมไม่เอาเปรียบคุณหรอก จะเก็บบิลค่าใช้จ่ายวันนี้ไว้อย่างดี ชายหนุ่มพูดหน้าตาย ได้ไงอ่ะ ชายหนุ่ม ก็คุณบอกเองว่าทำอร่อย ถ้าไม่อร่อยอย่างที่พูด คุณก็ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่พูดจาพล่อยๆ เกวลีนได้แต่สะกดกลั้นอารมณ์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะยังไงก็เสียเปรียบอยู่ดี หล่อนไม่กลัวเรื่องว่าจะทำไม่อร่อย เพราะหล่อนชอบ อุตส่าห์ไปเรียนคอร์สพิเศษกับสถาบันสอนอาหารชื่อดังมาเชียวนะ แต่กลัวเขาแกล้งว่าไม่อร่อย หล่อนไม่แย่หรือ มีอะไรเงียบไปเลย กลัวเหรอ ไม่มี ใครกลัว เกวลีนเลือกซื้อทั้งอุปกรณ์และวัตถุดิบครบครัน อยากอวดรวยดีนัก หล่อนจึงสั่งไม่ยั้ง แต่คนตัวโตก็หาได้สะดุ้งสะเทือนไม่ หิวหรือยังมืดแล้ว ยังค่ะ คุณล่ะ ยังไม่หิวเหมือนกัน งั้นกลับบ้านเถอะ ขากลับอนาวินเป็นคนขับรถเอง สงสัยจะรีบให้ถึงบ้านเร็วๆ จะนอนเอาแรงก่อนก็ได้นะ ชายหนุ่มบอกโดยไม่หันมามอง ฉันต้องกลับไปทำอะไรอีกคะ เกวลีนชักจะรู้ทันเขาแล้ว ไม่มีสละที่เขาจะใจดีแล้วไม่หวังผล กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะ 3-4 ทุ่ม ถ้าได้ข้าวต้มร้อนๆก็คงจะดี สบายมาก แค่นี้เหรอ ลืมไปหรือเปล่ายังมีอีกเรื่อง เรื่อง เธอยังติดหนี้ฉันอยู่ นวดเหรอคะ นั่นไงว่าแล้วเชียว อิตาวินต้องหาเรื่องจิกใช้อีกจนได้ ความจำดีนี่ ขอผ่อนใช้วันหลังได้ปะ หญิงสาวต่อรองเสียงอ่อย เมื่อเช้าผมพูดว่าไง เกลยายเกล ไม่ต้องมาทำเป็นหลับหนีเลยบอกเลยไม่รอดชายหนุ่มผิวปากอารมณ์ดีที่ได้แกล้งยายโกะดูสิจะเอาตัวรอดยังไงอนาวินขับรถยนต์กลับมาถึงไร่เกือบ4 ทุ่มเขาลงไปขนของสดที่ต้องแช่ตู้เย็นเอาเข้าไปเก็บส่วนของอื่นๆค่อยให้คนงานมายกพรุ่งนี้เกลเกวลิน ตกลงจะนอนในรถใช่ไหมไม่อุ้มหรอกนะหนัก ชายหนุ่มบอกอย่างรู้ทันก้มลงบีบจมูกคนขี้เซาแกล้งโยกแรงๆโอ๊ยเจ็บนะคุณเล่นอะไรเนี่ย หญิงสาวตาสว่างทันทีเรียกตั้งนานอยากไม่ตื่นเองอุตส่าห์หวังดีหรอกนะไม่อยากให้นอนบริจาคเลือดให้ยุงอยู่ที่นี่ขอบคุณค่ะ หญิงสาวลากเสียงยาวยืดก่อนจะรีบลงจากรถโอ๊โอ๊ย หญิงสาวตัวงอเอามือกุมท้องทันทีที่เท้าแตะพื้นส่งผลให้ชายร่างสูงที่กำลังเดินนำลิ้วๆขึ้นบ้านต้องหยุดชะงักและเดินย้อนกลับมาดูเพราะคนร่างเล็กลงไปนอนกับพื้นเป็นอะไรคุณอนาวินย่อตัวลงในระดับเดียวกับคนเจ็บน้ำเสียงเจือไปด้วยความห่วงใยฉันปวดท้อง เกวลีนหน้าตาบิดเบี้ยวเงยหน้าสบตาคนตัวโตตาละห้อยบีบเนื้อบีบตัวจนดูน่าสงสารปวดท้องปวดยังไงไปโรงพยาบาลไหมอนาวินคิ้วขมวดหน้ายุ่งตัดสินใจไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะสงสัยโรคกระเพาะกำเริบพอกินอาหารผิดเวลาก็เป็นแบบนี้ทุกทีแน่ใจนะคุณอาจจะเป็นไส้ติ่งก็ได้ถ้าเกิดมันแตกขึ้นมาแล้วยุ่งเลยมันไม่ใช่หรอกค่ะฉันเคยเป็นถ้าได้นอนพักนิ่งๆพรุ่งนี้ก็หาย หญิงสาวโบกไม้โบกมือปฏิเสธพลวันขืนยอมไปโรงพยาบาลได้ความแตกกันพอดีอุตส่าห์นอนคิดแผนนี้มาตลอดทางถ้าอย่างนั้นกินโจ๊กอุ่นๆก่อนเดี๋ยวค่อยนอน ค่ะเดี๋ยวฉันไปทำโจ๊กก่อนพอดีเห็นมีแบบสำเร็จรูปเกวลีนพูดเสียงแหบระหวยโรยแรงค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นพยายามจะก้าวเดินทั้งที่ตัวยังงออยู่อย่างนั้นอุ๊ยคุณอนาวินก้มลงช้อนอุ้มคนที่ตัวงอเป็นกุ้งขึ้นบ้านก่อนจะวางหล่อนไว้บนเก้าอี้ที่โต๊ะอาหารคุณฉันจะไปทำโจ๊กช่วยพาไปที่ครัวทีเถอะค่ะเกวลินร้องขอเสียงอ่อยแสดงความพยายามจะทำหน้าที่ของตัวเองนั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวไปทำมาให้ คนหน้าดุใช้มือกดไหล่หนักๆเป็นเชิงสั่งให้นั่งนิ่งแต่ว่าฉันไม่อยากรบกวนคุณ หญิงสาวมองตาปลอยกลายเป็นคนขี้เกรงใจขึ้นมาเชียว ไม่เป็นไรหรอกนะนั่งรออยู่นี่แหละอนาวินเข้าครัวค้นหาโจ๊กสำเร็จรูปออกมาเตรียมพร้อมตั้งน้ำในเตาเพิ่มไข่ต้นหอมและขิงซอยอีกนิดหน่อยก็ดูน่ากินดีชายหนุ่มยกมา2 ชามสำหรับเกวลินและของตัวเองขอบคุณนะคะเกวลินก้มหน้าซ่อนรอยยิ้มไม่ให้ผู้ชายมาดดิบเถื่อนความจริงเขาก็มีน้ำใจอยู่นะดีขึ้นไหมคุณ อนาวินถามหลังจากฝืนกินโจ๊กไปได้ค่อนชามแล้วก็คงได้แค่นั้นเพราะมันไม่อร่อยเหมือนอาหารที่หญิงสาวตรงหน้าทำให้ ค่อยยังชั่วค่ะเกวลินนั่งกินทำตัวงองอเกรงจะไม่สมบทบาทถ้าไม่ดีขึ้นรีบบอกก็แล้วกันเดี๋ยวพ่อจะหาว่าดูแลลูกสะใภ้ไม่ดียังอดไว้ท่าทีไม่ได้เดี๋ยวยายตัวแสบจะเหลิงค่ะทราบว่าทำตามหน้าที่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ คนตัวโตใช้ความเงียบเป็นการยอมรับหลังกินอิ่มแล้วอนาวินเก็บชามไปล้างเรียบร้อยเกวลินอยากจะหัวเราะที่ได้เอาคืนคนปากเสียได้บ้างหน่อยใช้ฉันอย่างกับนางทาสถ้าคืนนี้นวดไม่ได้จะน่าฝันไปเหอะ เสร็จแล้วคุณเดินไหวไหมผมอุ้มดีกว่าชักช้าเมื่อไหร่จะได้นอน หญิงสาวไม่ทันได้ปฏิเสธก็ลอยเข้าไปอยู่ในวงแขนของเขาเรียบร้อยแล้วโอ้ยดีใจจนตัวแทบแตกยายเกียวเอ้ยหอม ชื่นใจกลิ่นผู้ชายเนี่ยให้ความรู้สึกดีจังอยากจะซุกซบให้สมใจ นี่คุณเป็นอะไรอย่าเพ้อลืมตาได้แล้วจะให้วางตรงไหน เสียงห้าวดังขึ้นทำลายวิมานในอากาศของเกวลีนหายวับ ปล่อยฉันตรงนี้ก็ได้ฉันจะอาบน้ำ บอกเขาหน้างองำชะหลงตัวเองอาบไหวเหรอผมอาบให้ดีกว่าอนาวินทำสายตาวิบวับเฮ้ยอย่านะคุณ เกวลีนชักจะไม่สนุกดิ้นรนออกจากอ้อมแขนของเขาแล้วรีบวิ่งเข้าห้องน้ำลืมป่วยชั่วคราวอนาวินมองตามแม่สาวจอมแสบวิ่งหายเข้าห้องน้ำไป เป็นอย่างที่เขานึกสงสัยจริงๆเจ้าเล่ห์นักนะเดี๋ยวเจอกันชายหนุ่มเดินผิวปากออกไปอาบน้ำห้องน้ำด้านนอกและกลับเข้ามาก่อนที่เกวลินจะออกมาจากห้องน้ำเสียอีกอนาวินนั่งพิงหัวเตียงเปิด iPad ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยรอจัดการกับยายตัวแสบเห็นเขาเป็นอะไรถึงได้กล้าหลอกตบตากันฮึอย่างเขาไม่เคยต้องบริการสาวคนไหนขนาดนี้มีแต่พวกหล่อนต้องคอยปรนนิบัติเขาถึงจะถูก คุณวินอาบน้ำแล้วหรือคะ เกวลีนออกมาเห็นผู้ชายตัวเป็นๆถอดเสื้อโชว์กล้ามอกหราไม่มีคำบรรยายโอ้ยแม่เจ้าแผนที่วางไว้มีอันต้องพับไปหล่อนตั้งใจจะแกล้งหลับไปเลยตอนที่เขาเข้าไปอาบน้ำหมดสิทธิ์ทวงหนี้เร็วๆสิคุณผมรอเก็บหนี้อยู่ แต่ฉันป่วยอยู่นะ เกวลีนแย้งเสียงสูงก็ดูไม่เท่าไหร่แล้วนี่อนาวินหรี่ตามองเกวลีนชักจะเริ่มร้อนๆหนาวๆดูเหมือนเขาจะล่วงรู้ถึงแผนการเอาตัวรอดของหล่อนเข้าแล้ว หรือคุณจะให้ผมน้ำก็ได้นะนอนเฉยๆคงไม่เหนื่อยหรอกผมยอมเสียเปรียบก็ได้เอ้า ไม่ต้องหญิงสาวเผลอขึ้นเสียงมองเขาตาคว่ำ นวดให้ก็ได้แต่คุณทบทวนให้หน่อยได้ปะ เกวลีนทำเสียงประจบอย่างน้อยก็ดีกว่าโดนนาบในเวลาที่อะไรๆยังไม่พร้อมแบบนี้ ไม่ คำเดียวสั้นๆ หญิงสาวถึงกับไหล่ห่อคอตก แต่กายขึ้นเตียงเหมือนลูกหมาหงอยๆ หล่อนจำต้องคลานเข้าไปหาร่างสูงที่นอนเหยียดยาว คว่ำหน้ารอรับการปรนนิบัติ หญิงสาว อยากจะล้มตัวลงนอนใจจะขาด แต่เจ้านี่หน้าเลือดไม่ยอมลดราวาศอก อย่าให้ถึงทีของฉันบ้างก็แล้วกัน ได้แต่บันทึกบัญชีแค้นเอาไว้ในใจ มือบางกดขยำขยำก็ทำไม่เป็นนี่นา เริ่มจากบ่าแข็งปัก ไล่เลื่อยไปตามแนวสันหลัง ลงไปจบที่เอว แล้วก็ไต่ขึ้นมาใหม่ ทำวนๆไป ปวดมือชิบ คนอะไรเนื้อแน่นปัก หลับหรือยังคุณ หญิงสาวชะโงกหน้าข้ามไหล่ไปถามเบาๆ หวังว่าเขาจะหลับไปอย่างรวดเร็ว หล่อนจะได้พักบ้าง ยัง อนาวินไม่บ่นเรื่องฝีมือการนวด ปล่อยให้หล่อนบีบขยำตามอำเภอใจ สมหมดทางหลีกเลี่ยง ยายตัวแสบชะโงกหน้ามาถามทุก5 นาที แล้วเขาจะหลับได้ยังไงกัน หล่อนถามเมื่อไหร่ ก็บอกว่ายังไม่หลับ ใช่ เขาจะไม่ยอมหลับง่ายๆ ฝันไปเถอะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิวาห์บำบัดรักตอนที่ 3 นะคะ ถ้าหากท่านสนใจอีบุ๊กนะคะ สามารถคลิกดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ให้มาด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ